พระเอกตายตอนจบครับ ต่อยครับผม สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้จะพามาตีผึ้งโพรงครับ กับครบจำเป็นนะครับ ทำไปแล้วครับ ไปครับ ไปลุยกันเลย พยายามเดินเดินพยายามพอข้องมันจะสั้นจะสั้น เข้ามาแฮมกันอยู่ไกลแล้ว มานี่ใกล้ๆนี่ มาเนาะ
มันจะหันบ่เต็มนะครับพี่
เออ
มีดเอาไป คนน้อยเดียวปี
ที่อื่นเดียดได้ห้ามเดียดนะ มันจะ
ของแกยังเนาะ แต่ว่าอยู่ในหูลึกเกินไป
พี่ผมคูละเผาด้านนอกนี่เนาะ คูเนี่ยแล้วก็เอาใบไม้ปกคือควันมันนั่งๆเนี่ย
บ่เปิดไฟจะไหม
ข่าวร้ายคือ จับเรื่องก็รู้หมดแล้ว
วันนี้ล้มเป็นเจ๊นะ
พยายามเบาๆ ใส่ลงไป
ผมก็จะใส่เหมือนกันนะ ผมก็รับอยู่นะครับ พี่ แมงเขาเต็มให้ขอเสียพี่
หันแล้วเข้าเต็มคอเสียผิน
ย้อนแสงเว้ยย้อนแสง
เดี๋ยวยืดทั้งหมดกันเดี๋ยว
นี่ปีตัดออก
ปีสภาพผ้าคลุมพี่
โอเคครับ มาใกล้ทำไหน พอดีว่าไม่เอาถุงมือมานะครับ เลยถุงจำเป็นครับผม แล้วก็ที่ได้นะครับ มาใกล้หน่อย นี่นะครับ เป็นหัวน้ำเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ หัวน้ำล้วนๆนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นรังครับ รังขอแยกออกนะครับ นี่เป็นหัวน้ำนะครับส่วนบนครับ นี่คือรังครับ ขอแยกก่อนครับ เก็บแต่หัวน้ำนะครับ สุดยอดเลยนะครับ พระเอกตายตอนจบครับ ต่อยครับผม พระเอกตายตอนจบนะครับต่อยครับ ขาเลยนะครับหลุดแล้ว
เกมได้ไง
แรกเห็นดุๆนะครับใส่หมวกไปก็ทำอะไรเราไม่ได้ถึงมันจะมุดเข้าหมวกนะครับ แต่ว่า ผมว่ารู้สึกสุดยอดมากครับ นี่เป็นหัวน้ำนะครับ นี่เป็นรังนะครับ นี่หัวน้ำล้วนๆครับ โอ้โหตรงนี้หัวน้ำนะครับ หัวน้ำผึ้งโพรงนะครับ จากป่าเลยนะครับไม่ใช่เลี้ยงนะครับ ไม่มีใครมาเลี้ยงในตอไม้อย่างนี้นะครับ เป็นไม้เยอะครับ อยู่ในต้นไม้ หักเก่าๆเป็นรังนะครับ นี่ก็หัวน้ำล้วนๆนะครับ หัวน้ำล้วนๆนะครับ นี่เป็นรังเก่า โอเคครับอยู่ในข้างในนี่มีแต่หัวน้ำนะครับ ไม่มีตัวอ่อนนะครับมีแต่หัวน้ำนะครับดูนี่ครับ นี่ครับหัวน้ำ แบบโคตรเหนียวครับหรือว่าเหนียวอะครับ ประมาณขวดกว่าได้อยู่ครับ2 ขวด น่า2 ขวด ตัวนี้รังอ่อนนะครับ เอาเก็บไว้ครับ ไปให้คนแก่เขาเอาไป นึ่งเอาไปหมกนะครับ เอาอีกแล้วครับผม แต่ตอนจบ ตัวที่มันกินน้ำหวานนะครับไปต่อยนะครับ2 ตัวครับ3 ตัว โดนครับ เก็บของขึ้นรถนะครับ หัวน้ำครับ ครึ่งกระแตงนะครับ ก็ โอเคนะครับประมาณ 2-3 ขวดนะครับ สวัสดีครับ